สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นุ๊กธนดลทุกคนด้วยนะครับผมที่เสียใจมากๆเลยจริง ๆ ก็ตั้งใจที่จะปล่อยวันที่ 9 แหละ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างนะครับผมที่ยังไม่ได้ปล่อยไม่ได้แกงนะครับ ไม่ได้แกงจริง ๆ ไม่ได้แกงจริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปล่อยจริง มันก็เหมือนกับแกงเนาะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมาร้องสักหนึ่งท่อนให้ฟังฮักเด้อนะครับ ก่อนปล่อยแล้วกันนะ คำที่บอกว่าฮักกันเมื่อนั้นยังจำได้บ่ ทำท่าลืมสันบ่ หรือว่าความจำเสื่อม คนเดิมมีชีวิต จิตใจ บ่แม่นต่อไม้ พอสิได้ไรความหูสึก หากเด้อ ยังหัก เมื่อใจ เหมือนคนอื่นทั่วไป บ่ได้แตกต่างกัน แม่นบ่ เฮาบ่เคยฮักกัน และที่ผ่านมานั้น มันคือหยัง ยังฮัก เด้อ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฮักเด้อนะครับผม OA OA สำหรับคนที่ส่งช่อมาแล้วนะครับ ว่าฉลองฮักเด้อนะครับ อย่าส่งคืนนะครับ อย่ากลับคืนนะครับ ส่งมาเลยครับผม <laughs> ผู้เล่นขอบคุณมากๆเลยนะครับ